ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณจะต้องมี ห้า นิสัยนี้ครับ วันนี้โอป้ากลั่นกรองนะครับมาให้ที่ ห้า ข้อ แล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยมาต่อกันนะครับ อันดับแรกครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามองภาพใหญ่แล้วก็มีวิสัยทัศน์ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ โรเบิร์ตคิโยซากิครับ ตอนที่โอป้าเรียนกับเขาเนี่ย เขาได้พูดไว้เมื่อ สอง ปีที่แล้วว่า ธุรกิจความรู้เนี่ยจะเติบโตมากๆ แล้วก็คนเนี่ยจะหาเงินได้จากอากาศเยอะมาก ความหมายก็คือออนไลน์เนี่ยจะปังมากเลยครับ แล้วก็ธุรกิจเนี่ยในเรื่องของความรู้ความสามารถก็จะปังมากๆ คุณจะเห็นได้ว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีครูโค้ชออนไลน์เนี่ยเกิดเยอะมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นการมองภาพใหญ่และมีวิสัยทัศน์เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเติบโตได้ เช่นเดียวกับมาร์คจอยเนอร์ครับ ตอนที่ป้าเรียนคอร์สกับเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเราสามารถมองเห็นสนามรบของคนอื่น และข้อที่สองครับคนสำเร็จเนี่ยเขาลงมือทำทันที เขาไม่มีข้ออ้างครับคำว่าทันทีก็คือคุณได้ตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเอาจริงกับชีวิต ความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องของการรับผิดชอบตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคำว่ารับผิดชอบก็คือ คุณจะไม่มีข้ออ้างหรอกครับว่ามันยาก มันร้อน มันเหนื่อย มันนอนดึก ยังไม่ได้กินข้าว หรืองานหนักจนเกินไป ข้อที่สามครับคนสำเร็จเนี่ยเขาเรียนรู้ไม่เคยหยุดเลย เขาพัฒนาตัวเองตลอด โดยเฉพาะด้านของ mindset นะครับ แต่ skill set เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งนะ เขาก็เรียนควบคู่กัน เพียงแต่ว่าถ้าคุณอ่านประวัติเศรษฐีส่วนใหญ่ จุดเริ่มของพวกเขาก็คือ mindset ครับ เพราะฉะนั้นในด้าน mindset เนี่ยพวกเขาจะแข็งแกร่งมาก พวกเขาไม่มีความเชื่อที่จำกัดหลงเหลืออยู่เลย พวกเขามีคำว่าไปต่อ เรียนรู้ ไม่มีคำว่าอีโก้ว่าฉันรู้แล้ว ฉันเก่งแล้ว ฉันไม่ต้องเรียนรู้ก็ได้ คุณเชื่อไหมครับ บิลเกต อีลอนมัสก์เนี่ยยังอ่านหนังสืออยู่เลยครับ และข้อที่สี่ครับ คุณไม่มีข้ออ้างและไม่โทษใคร ไม่โทษสิ่งที่คุณเนี่ยควบคุมไม่ได้ ไม่โทษคนอื่น รวมถึงไม่โทษตัวเองด้วยนะครับ สิ่งสำคัญคือเวลาที่คุณเนี่ยกล่าวโทษคนอื่น กล่าวโทษตัวเองเนี่ย คุณกำลังเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบครับ คนสำเร็จเนี่ยจะรับผิดชอบตัวเองอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเราจะไม่โทษใครแม้แต่ตัวเองครับ และข้อที่ห้าครับ มีอารมณ์ที่สมดุล มีพลังงานสูง สิ่งเหล่านี้แหละครับจะทำให้คุณเนี่ยสามารถ active ทุกๆวัน ลงมือทำทันทีได้ แล้วก็สามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ คุณจะเห็นว่าเขาสำเร็จอย่างเช่นแจ็คหม่า อีลอนมัสก์เนี่ยดูมีพลังงานสูงตลอดเวลาใช่ไหมครับ อยากจะบอกเคล็ดลับสุดท้าย การที่เราจะมีพลังงานสูงมาจากนิสัยที่เราสร้างแบบมีมาตรฐานทุกวันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง ทุกเช้าเราเจอกันกับอาหารสมอง สอง นาทีนะครับ โอปป้าอิสาน มาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี สวัสดีครับ